912 ambulance, 75-year-old male, back pain. It's 211 Silver Hollow Road.
หลังจากที่นิวได้มา walk ดูคาเฟ่โฮมี่ฮะที่บาโคนี่ก็ได้มาดื่มกาแฟแก้วแรกนะ แล้วก็ได้มาเยี่ยมชมโรงเรียนบูสเตอร์ แล้วก็ได้เข้าเรียนกาแฟในคลาส Basic Barista ก็ทำให้รู้สึกทำให้เรารู้สึกรู้เรื่องกาแฟมากยิ่งขึ้น แต่แล้ววันนี้เนี่ยเราก็จะพาเพื่อนๆเนี่ยมาดูอีกหนึ่งคลาสเรียน ซึ่งทางพี่หนิงเนี่ยอนุญาตนะฮะให้เรามาเก็บภาพบรรยากาศนะฮะคอร์สนี้ก็คือ Introduction เลยเดี๋ยวตามนิวเข้าไปที่บูสเตอร์กันเลยฮะ ไปฮะนี่แต่ว่าการมาที่นี่นะฮะเขาก็จะมีให้ตรวจ DTK นะ ก่อนเข้าคลาส ผ่านจ้าวันนี้เราได้ไปต่อ มาถึงแล้วนะฮะ Booster Coffee Education สวัสดีค่ะพี่แม่บ้าน สวัสดีครับ อันนี้เราก็กลับมายืนที่เดิมนะจ๊ะ คลาสเรียนน่าเรียนมาก นี่คือคุณคร
สูวัสดีค่ะ
โอเค วันนี้คุณครู
ค่ะ
ครูอะไรฮะ
ชื่อนีมค่ะ
ครูนีมนะฮะ วันนี้ครูนีมก็จะมาเป็นครูสอนคลาส Introduction
Introduction ใช่ค่ะ
โอเค วันนี้ขอมา walk เก็บภาพ
ได้ได้ค่ะได้ได้ตามสบายเลยค่ะ
หน่อยนะฮะ ครับ ก็เลยนะฮะนี้ขอแนะนำเป็นทางการครูดีมนะฮะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
วันนี้คือนิวอยากรู้ว่าคลาสเนี้ยฮะ คือคลาสเกี่ยวกับ Introduction Barista ใช่ไหม
จริงๆ มันคือ Introduction to Coffee แล้วก็ต้องเป็น Coffee Tasting ด้วย
ครับ
คือคลาสเนี้ยจริงๆ แล้วอะนักเรียนจะได้ชิมกาแฟเยอะมากค่ะ ประมาณ32ตัว
ทุกคนจะชิมนะฮะ
ใช่
คือเยอะกว่าที่นิวเรียน Basic Barista อีกเหรอ
ใช่ เพราะว่าจริงๆแล้วพื้นอันเนี้ยมันเหมือนเป็นฐาน
ฮะ
พื้นเบื้องต้นทุกอย่างเลย
สรุปว่า หลักสูตรนี้คือเรียนอะไรบ้างครับ1 2 3
เริ่มแรกเลยค่ะตั้งแต่การปลูกกาแฟค่ะเบื้องต้นนะคะการปลูกกาแฟการทำการเก็บ
การปลูกกาแฟครับ ครับ
ก็มีผลกับรสชาติกาแฟ
อืม
การทำ process ค่ะเรื่อยๆมาจนถึงมือผู้บริโภคเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นการแพ็กเกจกาแฟเก่าใหม่หรือแม้กระทั่งไปย้อนตั้งแต่กาแฟ instant coffee แล้วกาแฟที่เราเรียกกันว่า fresh coffee คืออะไร
ครับครับ
ใช่ค่ะก็นักเรียนจะได้ชิมเพื่อเปรียบเทียบว่าจริงๆแล้วอ่ะพื้นของกาแฟเขาอ่ะคืออะไร
แต่ว่าคนที่จะมาเป็นบาริสต้าก็ดี
ค่ะ
เจ้าของคาเฟ่กาแฟก็ดี
ค่ะ
จะต้องรู้แก่นตรงนี้ใช่ไหม
จริงๆจริงๆแม้กระทั่งผู้บริโภคค่ะเราจะได้เข้าใจกาแฟมากขึ้น
อ่า
เราจะทานกาแฟตัวไหนดีที่เหมาะกับความชอบของเราค่ะ
แล้วต้อง เรียนเรื่องการ steam นม drip ไหมวันนี้
อันนี้วันนี้เราจะไม่ได้ไปแตะในส่วนของบาริสต้าหรือบูแต่ว่าวันนี้ทั้งวันนะคะนักเรียนจะได้ พอเข้าใจเม็ดกาแฟแล้วอะค่ะวันนี้ในทาก่อนกลับบ้านนักเรียนต้องทำ คล้ายๆเป็น quiz เล็กๆเราก็จะให้นักเรียน create มาว่าถ้าคุณอยากชงกาแฟทานที่บ้านอยากได้เม็ดอยากได้รสชาติแบบไหน
ครับ
เราจะมีตัวเลือกให้ว่าเป็นเม็ดอันนี้อันนี้นะแล้วก็ให้นักเรียนลองชงดูค่ะ
โอเค อันนี้นะฮะอันนี้คือก็เป็นแบบเบื้องต้นนะเดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะว่าการเรียนการสอนขั้นตอนเป็นไงเดี๋ยวตามคุณนีมนะฮะไปกันเลย
One, two, three, come on! สนใจเรื่องกาแฟเขาว่าจะเปิดร้านหรือว่าเป็นผู้บริโภค
อันนี้คืออะไรฮะ
ค่ะ
คุณหนิง
ค่ะ อันนี้เป็น Welcome Drink ของชั้นเรียนIntroduction to Coffee อยู่ใน part ของการเรียนเครื่องชง
ให้นักเรียนชิมเป็นด้วยค่ะ ชิมว่ากาแฟคือไม่ว่าเป็นกาแฟที่เราชอบหรือกาแฟที่เราบอกว่ามันผ่านแบบมาตรฐานเนี่ยมันคืออะไร
คุณนีมแปลว่า ในการที่เราจะเปิดร้านเราไม่ดื่มกาแฟแต่เราต้องชิมเป็นเนาะ
ควรจะชิมเป็นค่ะ
ต้องรู้ว่ารสชาติเขาคืออะไรเนาะ
ใช่ค่ะเพื่อรักษามาตรฐานในร้านเราใช่
จะได้ไม่ต้องโดนพนักงานโกง
ใช่ค่ะ
ดีมากครับคอร์สนี้
ขอบคุณค่ะ
ใช่ค่ะว่าช็อตแต่ละแบบอะค่ะไม่ว่าจะ under perfect over อะค่ะพอเราชิมช็อตได้ปุ๊บแต่แล้วเวลามันเจอนมอะค่ะมันเกิดอะไรขึ้นเวลาถ้าใครจะไปเปิดร้านนะคะจะได้เลือกได้ว่าอยากเสิร์ฟลูกค้าแบบไหนค่ะถ้าในแง่ของคนทำร้านนะคะเวลาที่เราบาริสต้าสกัดช็อตมาค่ะมันจะส่งผลในเรื่องของรสชาติกาแฟ ทุกคนทานเดี๋ยวจะได้ชิมช็อตกันนะคะปกติมีใครทานช็อตเอสเปรสโซ่อยู่แล้วไหมคะ ไม่มีทุกคนหน้าหยีมาก <laughs> ทุกคนหน้าหยีมากโอเคค่ะ
โอเคค่ะ
ก็เดี๋ยว
มาที่นี่ต้องชิมค่ะ
ใช่ค่ะ เพราะยิ่งถ้าทำร้านนะคะการชิมช็อตตอนเช้าอะสำคัญมาก
เจ้าของร้านจะต้อง
ชิมเป็น
ชิมช็อตทุกเช้า
ใช่ ใช่ค่ะแล้วก็
ชิมคู่กันไปกับบาริสต้า
อ๋อ
ใช่ค่ะ เพราะว่าเราจะได้รู้ค่ะว่าวันนี้ช็อตกาแฟเราที่ได้ออกมาเป็นแบบนี้มันเกิดอะไรขึ้นแล้วมันก็จะไปอิงกับในเรื่องของทักษะบาริสต้าด้วยว่าเราจะต้องปรับกันยังไงบ้าง ถ้าเราชิมไม่เป็นนะคะเวลาเราจะไปปรับเราก็จะยากแล้วเหมือนเราไม่รู้ว่าเราต้องการอะไร
ซึ่งกาแฟที่เวลาเราสกัดออกมาค่ะแก้วแรกในวันนึงเนี่ยค่ะใน2วันเนี่ย เรายังไม่รู้หรอกว่ามันออกมามันเป็น perfect ไหมมันเป็น under มันเป็น over เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีการปรับจูนมันเหมาะสมหรือยังเป็นรสชาติที่ร้านเราขายประจำหรือยังถ้าเรายังไม่รู้เลยว่ากินแล้วรสชาติแบบนี้คือ under รสชาติแบบนี้คือ over รสชาติแบบนี้คือมันตรงกลางแล้วนะมัน balance แล้ว ถ้าเราไม่รู้เราก็ไปต่อไม่ได้
อันนี้
อันนี้เป็น
ให้ชิมกันเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะชิมเลย
คือ perfect espresso นะฮะ
แล้วก็ ตักใส่ช้อน
ใช่ค่ะ
เนื้อสัมผัสมันจะเป็นไงครับครูดีน
ตัวนี้นะคะนี่อยากให้ลองดูตัว crema ด้านบนก่อน
เค็มมากคืออะไรฮะ
ไอตัวที่มันสกัดออกมาแล้วมันจะมีเหมือนครีมครีมด้านบนอย่างเงี้ยค่ะนี่อยากให้ดูก่อนว่าลักษณะอ่ะมันเป็นไงแล้วที่นี่ใช้แก้วใสอะค่ะเพราะนี่อยากให้ดูด้วยว่าความแตกต่างเดี๋ยวตอนที่มาครบ3แก้วอะค่ะมันมีลักษณะแตกต่างกันยังไงบ้าง
แก้วนี้เป็นอะไรฮะ
เป็น under นะคะลองดูที่สีมันด้วยนะคะทั้งตัวทั้งสีบน crema สีน้ำกาแฟ แล้วก็ลักษณะด้านบนค่ะ
ปริมาณ
ใช่ค่ะ
เอางี้ใช้ในเท่ากันอะไร
เท่ากันหมดเลยค่ะ
น้ำเนิมอะไรก็ประมาณ
คือวันนี้จะใช้ปัจจัยทุกอย่างเหมือนกันหมด แต่สิ่งหนึ่งที่พี่ทอมเปลี่ยนปัจจัยในการชงรอบนี้คือในเรื่องของเบอร์บดนะคะ
ปริมาณกรัมกาแฟเท่ากัน
ใช่ค่ะ
น้ำเท่ากัน
ค่ะ ความร้อนเท่ากัน อุณหภูมิเท่ากัน แรง tamp เท่ากันค่ะ
แต่เบอร์บทไม่เหมือนกัน
เบอร์บดไม่เหมือนกัน ซึ่งมันจะส่งผลไปในเรื่องของเวลา
ในการไหลออกมา
ใช่ค่ะ
ถ้าบด หยาบเกินละเอียดเกินก็จะไหลเร็ว
ค่ะ ใช่ค่ะก็ถ้าบดหยาบเกินไปนึกถึงทรายนึกถึงทรายก็ได้ค่ะถ้าทรายมันหยาบเกินเราเทน้ำลงไปเนี่ยน้ำมันก็ไหลผ่านกาแฟเร็วเท่ากับว่ามันยังถูกสกัดได้ไม่เต็มที่
ใช่ไหม ฮะ ไหล ฮะ
ชิมได้นะคะ
เริ่มชิมได้เลยค่ะ
ตักใส่
มาอีกแก้วหนึ่ง
มาที่ over ค่ะ
over over นี่คืออะไรฮะ
ช้อน
ในการ
Over คือมันสกัดมากเกินไปค่ะเท่า
มีช้อนเหลือไหม
อันนี้เดี๋ยวถ้าลองดูนะคะว่าตัว crema เนี่ยมันจะมีน้ำมันออกมาด้วยลองสังเกตดูนะคะสีก็จะเข้มกว่า
อืม
เป็นไงบ้างคะ over เหมือนเราคั้นน้ำส้มก็ได้ค่ะคั้นน้ำส้มแก้วแรกอะเหมือนเราคั้นนิดเดียวมันก็ยังได้รสชาติออกมาได้ไม่เยอะแก้วที่สองมันคั้นพอดีมันก็จะมีทั้งหวานเปรี้ยวมันก็จะครบรสในขณะเดียวกันแก้วสุดท้ายอะค่ะ over เหมือนเราคั้นน้ำส้มจนคั้นคั้นคั้นจนมันแบบมันออกมาเยอะเกินมันก็จะได้ความขม ตัวลาเต้กับคาปู ที่ทำเป็น over มาก่อน ใช่ค่ะ
ชิมไล่เลยนะคะดู practice นี้ดูอะไรบ้างคะน้องนี
คืออย่างแรกเลยค่ะนี่อยากให้ดูลักษณะฟองนม ว่าฟองนมคือตัวสองเมนูเนี้ยมันเป็นเมนูที่ทุกคนจะต้องมีคำถามว่ามันต่างกันยังไงบ้างนี่ก็เลยเอามาเทียบให้เห็นเลยค่ะว่าลาเต้กับคาปูร้อนนะคะ ลักษณะฟองนมแตกต่างกันยังไง เราก็จะทำแบบนี้ค่ะ ไม่นมลองดูนะคะ อันนี้แก้วแรกแก้วท่านแก้วที่เตี้ยกว่าจะเป็นลาเต้ร้อนนะคะ ส่วนแก้วคาปู เห็นไหมคะ
ปูโฟมหนาไหม
โฟมหนา
ระยะเวลา 25-30 วินาทีจะต้องได้กาแฟออกมาเท่านี้ในเวลานี้จึงเรียกว่า perfect
ถ้าอยากลองเกลี่ยฟองนมลองได้เลยนะคะ เดี๋ยวลองชิมเทียบดูก็ได้นะคะว่า ว่าสองแก้วเนี้ยอันไหนรู้สึกว่าเข้มกว่ากัน
Practice บาริสต้าเนาะอยู่ในส่วนหนึ่งของ intro อย่างน้อยเราต้องรู้ว่า under over perfect เป็นยังไงแล้วก็คาปูลาเต้ต่างกันยังไงไอ้ส่วนที่พี่ทำให้6แก้วอะไรพวกเนี้ยมันเป็นส่วนเสริมให้รู้ก็ดี
ได้ค่ะ
เข้าใจเนาะอันนี้เป็นแถว
อันนี้คือ over
นี่เป็นแถว perfect
perfect แล้วเหลือ under
under
โอ้ชิมเยอะกว่าจริงๆเนาะ
ไม่ต้องทำชิมอย่างเดียว
ชมอย่างเดียว
ชิมแล้วจำ ชิมแล้วพูดแล้วจำแล้วก็ถกเถียงกัน เธอรู้สึกยังไงมาเรียนเนี่ย make friend บ้าง
ลองถามดูก็ได้ค่ะว่าชอบแก้วไหนที่สุด
แล้วอย่างเวลาเขาปาดเพื่อดูโฟมนมที่ดีแล้วโฟมนมที่ดีคือยังไงคะ
เซนที่มันขึ้นมามันเป็นครีมไหม
มันเป็นใช่ค่ะ อย่างคาปูมันก็จะเป็นโฟมโฟม
อย่างนี้เราเรียกว่า dry foam มันเป็นโฟมแข็งอ่ะอย่างลาเต้เรียกว่า micro foam มันเป็น อันนั้นมันให้ความรู้สึกเป็นโฟมอันนั้นมันให้ความรู้สึกเหมือนเป็นครีมมากกว่าใช่ไหม
เป็นครีม คือสมัยเนี้ยค่ะในเมนูพวกคาปูอ่ะบางร้านยิ่งร้านสมัยใหม่อะค่ะ
จ้ะ เออ
โฟมนมจะเป็นแบบนี้ค่ะเขาเรียกแบบ wet แบบที่พี่หนิงพูดอะค่ะว่าตัวคาปูที่เราเห็นแก้วนู้นนะคะเขาเรียกแบบ
เออ
dry คือ มันก็เหมือนโลกเก่าโลกใหม่เหมือนกันค่ะ
dry foam ใช่เป็นโลกเก่าโลกใหม่เหมือนกัน
ใช่ลาเต้อะค่ะตัว steam milk อะค่ะตัวนมที่เป็นของเหลวนมมันเยอะกว่าก็เท่ากับว่าในสองแก้วเนี้ยค่ะปริมาณนมมันไม่ได้เท่ากัน รู้สึกนิวนะคะนิวจะรู้สึกว่าลาเต้อะเหมือนกินนมรสกาแฟ
อย่างโป้งที่โป้งชอบลาเต้ครับเพราะโป้งรู้สึกว่า
ชอบลาเต้
กินลาเต้มัน เหมือนเรากิน กาแฟที่ ผสมนมพอดีกับที่โป้งชอบนะครับส่วนคาปูอ่ะโป้งรู้สึกว่า มันก็อร่อยแต่ว่า โป้งไม่ได้ชอบ นมน้อยขนาดนั้นโป้งไม่ได้อยากกินฟองนมเยอะขนาดนั้นส่วนช็อตเอสเปรสโซ่เนี่ย โป้งเลือก perfect อะเพราะว่าโป้งชอบความกลมของมันโป้งไม่ได้อยากได้เปรี้ยวไปหรือโป้งไม่อยากได้ขมไปแค่นั้นเอง
คลาสตอนเช้า ในการชิมกาแฟต่างๆไม่ว่าจะเป็น under over perfect เนี่ยเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราจะขึ้นไปชั้น 2 ก็คือจะเรียนอะไรครับคุณหญิง
อ๋อเรียนเกี่ยวกับเรื่องการปลูกค่ะตั้งแต่ต้นกาแฟไปเลยค่ะไปเรื่อยๆ
คือด้านหลังนี่คือเป็นการอะไรนะฮะ brewing
การ brewing ค่ะในคลาสนะเราจะเรียนพื้นฐานทั้งหมดการ brewing เนี่ยก็จะเป็นการชงเบื้องต้นมีอุปกรณ์หลายอย่าง
อ่าฮะ อะไรอย่าง
ก็คือเช่น V60
โอเค
แล้วก็วันนี้ที่ทำ
ที่ทำไป
อันแรกหรือที่เราที่คนรู้จักว่าการ drip อะค่ะ
โอเค
แล้วก็ มีเป็น Clever drip ค่ะ
อ่า
AeroPress
อ่า
อันสุดท้ายก็จะเป็นตัว moka pot ค่ะเพื่อให้นักเรียนเห็นภาพว่าแต่ละอุปกรณ์อะ
โอเค โอเค อ่า
แต่ละอุปกรณ์ส่งผลถึงรสชาติต่างกันยังไงบ้าง
อ่าฮะ นี่เป็นคลาส introduction เบื้องต้นนะ ถ้าสมมติว่าเพื่อนๆคนไหนสนใจทำไงฮะ
ติดต่อ Booster ได้เลยค่ะหรือว่าสนใจในเรื่องคลาสบาริสต้า
อืม อ่าฮะ
ใช่ค่ะแล้วก็ถ้าใครชอบ
อ่า
drip อยากรู้ว่าเราจะแก้ drip ยังไงของเราให้อร่อยขึ้น
อ่าโอเค
ก็ต้องไปต่อ drip ค่ะ
ก็ติดต่อที่ Booster หรือเพจ
ค่ะ
Facebook ของหนิงบาโคนี่นะฮะ ถ้าใครชอบคลิปของนิวก็อย่าลืมกดติดตามกด
ค่ะ
subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนว่ามีคลิปใหม่ๆลงมาแล้ว วันนี้ไปแล้วนะฮะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
บ๊ายบา ย